สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวชุดสรุปนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลของเรานะคะ ที่มีนะคะ เดี๋ยวจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนจ้ะ จัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ จะได้เห็นแบบชัดเจนนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางของวัน เอา มันคือไกลโพดแท้ ไกลไปอยู่บ่ เอานี่นะคะ แนวทางของวันไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางของวันศุกร์นะคะ มีเด่นมีดับ มีสถิติวันศุกร์ มีหลักร้อยนะคะ มีดับหลักร้อย มีสามตัวนะคะ มีหลักหน่วยหลักสิบ โอ้ย มีทุกสูตรค่ะทุกคน แล้วก็มีทุกโตค่ะ ยกเว้นโตออกนะคะ ทุกคนนะคะ นี่สถิติวันศุกร์นะคะ ตัวนี้เป็นเล่มเก่านะคะ ก็ดูกันเอาเด้อ ใครจะไปตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคน นี่ สมุดเล่มใหม่นะคะ สูตรที่มันเดินนะคะ ตอนนี้นะคะ งวดล่าสุดที่มันออก 677 นะคะ 16 นะคะ ออกเบิ้ลออกหามค่ะ ออกเบิ้ลออกหามนะคะ ช่วงนี้ลาวพัฒนาอาทิตย์นี้นะคะ กินยากคักจ้ะ อาทิตย์นี้นะคะ ลาวมาโหดนะคะ ทุกคน โจร 500 ก็ออกมาแล้วเนาะ เอาแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ สถิตินะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ สถิตินะคะ เราเอาไว้ดูนะคะ ไว้ดูเลขที่มันเดินนะคะ เลขที่มันเดินแล้วก็หลักร้อยนะคะ เริ่มใส่เล่มใหม่แล้วค่ะทุกคน เอาอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะ งวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ 31 นะคะ 31 วันศุกร์ที่ 31 บนล่างเลยนะคะ ของอาจารย์สายรูดค่ะทุกคน สายรูด 23 ค่ะ 23 นะคะ 23 ฟัน 3 ค่ะ 23 ฟัน 3 นะคะ จัดไปค่ะ 23 ฟัน 3 นะคะ ทุกคนนะคะ 26 27 28 นะคะ 36 37 38 นะคะ ทุกคนนะคะ เน้นนะคะ อาจารย์เน้นนะคะ 28 แล้วก็ 38 นะคะ ตัวเน้นนะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ 028 038 128 138 ค่ะทุกคนนะคะ สถิตินะคะของอาจารย์ปัญญานะคะ 14 งวดนะคะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ สถิติก็เบิ่งกันเอาเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ 00 นะคะ เข้าสายรูดนะคะ อันนี้สำหรับสายรูดบนล่างของอาจารย์ปัญญานะคะ ใครชอบสูตรไหนจัดนะคะ ช่องแอดมีสูตรแอดสูตรล้านนะคะ แต่ว่าสูตรของแอดมินนี่จะหลายสูตรนะคะ เอานี่ค่ะทุกคนแคปเอาค่ะ 23 นะคะ ฟัน 3 ค่ะ ฟันขาดโบ๊ะโลด 23 27 28 นะคะ 36 37 38 โอ้ย บ่แม่น 37 สิมาออกงวดนี้ <laughs> อีสร้อยตามจนเมื่อยละ 37 นะคะ เอา บ่รวยลาวพัฒนาก็ไปรวยหวยอื่นละเฮา อ่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ต่อไปสูตรหลานนะคะ สูตรหลานให้ตัวเดิมนะคะ ให้ตัวเดิมทุกตำแหน่งเลยนะคะ สูตรหลานนี่ให้ตัวเดิมทุกตำแหน่งนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ สูตรเจ้าแม่นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูของเจ้าแม่กันละค่ะทุกคน สูตรหลานให้ 25 ตัวเดิมนะคะ 29 20 26 23 นะคะ 59 50 56 53 ค่ะทุกคนนะคะ 25 นะคะ 3 ตัวจับ 925 025 625 นะคะ 320 325 นะคะ ทุกคนนะคะ 2503 นะคะ วินนะคะ 2069 35 นะคะ เด่นบนนะคะ 7025 เด่นล่าง 1496 นะคะ นางให้ชุดเดิมนะคะ นางให้ชุดเดิมทุกตัวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยนะคะ หลักสิบนะคะ หลักสิบนะคะ 893416 นะคะ หลักร้อยนะคะ 78250 782305 นะคะ ตัวเน้นก็ที่แอดติ๊กให้นะคะ 9416 หลักสิบล่างนะคะ หลักร้อยนะคะ 7205 นะคะ ที่ติ๊กให้นะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นสถิตินะคะ สถิติสูตรหลานนะคะ สถิติตัวเด่นตัววินนะคะ สูตรหลานค่ะ ทุกคน แคปเอาค่ะ ไปเรื่อยๆ เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราก็จะมีชุดสรุปให้นะคะ มีชุดสรุปให้ โอ้ย สากกะเบือยันเรือรบค่ะ เฮ็ดทุกคลิปโลด เอฟซีว่าดูไม่ทันแล้วแอดว่าซาน บ่เป็นหยังค่ะ เบิ่งกันต่อไป เอานี่นะคะ เด่นบนเด่นล่างนะคะ เด่นบน 7025 เด่นล่าง 16 1496 ค่ะ ของสูตรหลานนะคะ ตามนี้ค่ะ โอ้ย ง่วงนอนแท้วะ เอาแคปแล้วบ่ เอาแคปเอาแล้วเนาะทุกคนนะคะ สูตรหลานเสร็จแล้วก็ไปกันต่อนะคะ กับสูตรแอดนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ <sighs> หายใจบ่ทั่วท้องเด้ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้สูตรหลานเนาะ เอา อันนี้ก็วางไว้ให้เอฟซีดูก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวจัดกล้องใหม่ก่อน จะได้เห็นหมดนะคะ สถิตินะคะ ทุกคนจะได้เห็นสถิติครบนะคะ สถิติหลักร้อยนี่เด้อ ดูรายละเอียด ดูรายละเอียดหัวข้อด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ ดูให้ถูกอันเด้อจ้ะ เอามาดูกันเลยนะคะ สูตรแอดนะคะ สูตรแอดไปต่อกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคน สูตรตารางของเรานะคะ กำลังวันไม่พลาดนะคะ กำลังวันเดินดีนะคะ 3490 นะคะ 3490 กำลังวันของเราตาราง 735 นะคะ 04689 นะคะ 0 3490 นะคะ 37 38 35 36 นะคะ 47 48 45 46 นะคะ 97 98 95 96 นะคะ 07 08 05 06 นะคะ ช่วงนี้เลขก็ลุ่มๆดอนๆนะคะ โตไผโตมันล่ะค่ะช่วง <laughs> อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเจอศึกนะคะ ไปเจอศึกใหญ่รัฐบาลไทยนะคะ ทุกคน ไปเจอศึกใหญ่เนาะ อ่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ทุกคนลองเบิ่งจ้ะ ผู้ใดไปได้ก็ไป ผู้ใดไปบ่ได้ก็ไปคือเก่านี่ล่ะค่ะ สูตรไม่ให้แต่ใจมันรักนะคะ มักสูตรใดก็อัดโลดจ้ะ มีโอกาสมาเบิ้ลมาหามอีกนะคะ เบิ่งสูตร B1 B2 อยู่เลยนี่ เอามาดูนะคะ สูตร B1 ของเรานะคะ สูตร B1 B2 เนาะ มีเอียง 55 55 22 22 นะคะ 66 666 99 999 นะคะ ทุกคนเบิ่งมันมาทีละ <laughs> เอา 69 นี่น่าลุ้นได้ 69 เลขรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนนะคะ เอาแคปเอาค่ะ สูตร B1 B2 นะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับสูตรหลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเราชุดเต็มนะคะ 2 3 4 5 6 7 มาได้ทุกตัวนะคะ 2 3 4 5 6 7 นี่คือหลักร้อยของเรานะคะ เน้น 2 3 4 นะคะ เน้น 2 3 4 นะคะ ทุกคนเด่นนะคะ 2 3 4 5 นะคะ เราไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครจะไปดับนะคะ พินิจพิจารณานะคะ วิเคราะห์กันเบิ่งซะก่อนค่ะ เอาที่ตัวเองชอบ เอาที่ตัวเองนะคะ ถ้ามั่นใจในเลขตัวเองก็จัดโลดจ้ะทุกคน โอ้ย กองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับดอก มีแต่แอดนี่ละให้เลขดับ ดับไปดับมาก็ดับแทนเลขค่ะ ก็มาฮ้ายกันบาดนี้ <laughs> บันเทิง อ้าว สถิตินะคะ 2 3 4 5 6 นะคะ อันนี้คือสถิติหลักร้อยของเรานะคะ ล่างจังใดก็ต้องมี 2 3 4 5 6 7 ละค่ะ เกือบ 10 โตละค่ะทุกคน เอา ผู้ใดว่าหลายก็ตัดออกเอาค่ะ ซอยกันเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ ซอยกันค่ะทุกคน บ่ตายก็คางเหลือง ซอยกันเบิ่ง ซอยกันแยงกันเอาค่ะทุกคน <laughs> ซอยกันเบิ่งกันแยงเนาะทุกคนนะ อันนี้นะคะ 2 3 4 5 นะคะ 2 3 4 5 ค่ะ ชุดล่างของเราเดินดีนะคะ ล่างนี่เข้าเกือบทุกงวดเลยนะคะ ทุกคน อย่าให้ย่องหลายชุดล่างนะคะ แต่ว่ามันหลายตัวนะคะ ตัดกันเอานะคะ ตัดได้บ้างไหมนะคะ แอดก็ตัดบ่ได้จักเทื่อได้ช่วงนี้ค่ะ ดวงก็จักไปไสค่ะ ไปเที่ยวทะเลบ่ ไปเที่ยวทะเลจั่งใด ช่วงนี้ก็หนาวซะเหลือเกิน ดวงแอดสงสัยไปอันนี้อยู่ค่ะ ไปเที่ยวโซนใดแล้วค่ะ ดวงแอดค่ะทุกคนนะคะ เอาแคปเอาค่ะ สถิตงสถิติก็ให้ดูแล้วนะคะ ตามนี้ค่ะ มาไม่มาไม่รู้ เน้นอย่างเดียวค่ะ มักนำก็อัดโลดค่ะ ช่องนี้ เท่านี้ละค่ะ แอดมินช่องนี้ประมาณนี้ละค่ะทุกคน มักกะอัด บ่มักกะอัดค่ะทุกคนนะคะ จักสิมาตัวใด แอดก็ร้อยแปดพันตัว ร้อยแปดพันสูตรนะคะ แอดก็ไปตัวที่แอดชอบนะคะทุกคน เลขฝัน เลขบ้าน เลขรถ เลขสูตรค่ะ มักสูตรใดแอดก็ไปสูตรนั่นละค่ะ บางงวดก็ไปถูกสูตร บางงวดก็ไปไม่ถูกสูตรนะคะ เอา สองตัวล่างนะคะ สองตัวล่างของเรานะคะ ทุกคนนะคะ สองตัวล่างเนาะ 10 ล่างนะคะ ชุดเต็มนะคะ ทุกคน เข้าดีค่ะ เข้าทุกงวดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดเต็มของเรานะคะ สองตัวล่างนะคะ 10 ล่าง 6 7 8 9 0 1 หน่วยล่าง 2 3 4 5 6 7 นะคะ แต้มล่างนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ เด่นล่าง 2 3 4 5 เนาะ ที่ให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ จับคู่เลยนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ จับคู่ค่ะ ทุกคน 62 63 64 65 66 67 นะคะ 72 73 74 75 76 77 นะคะ 82 83 84 85 86 87 นะคะ 92 93 94 95 96 97 นะคะ 02 03 04 05 06 07 นะคะ 12 13 14 15 16 17 นะคะ ทุกคน ชุดตรงชุดตัดนะคะ ตัดไปก็เน้น 94 เม็ดเดียวนี่แหละค่ะ เข้าก็เข้าค่ะ ผู้ใดมักตัวใดก็อัดโลดค่ะ ในนี้แหละค่ะ เข้าแน่นอนนะคะ แต่ว่าสิมาตัวใดเท่านั้น โอ้ย ถามแอด แอดก็เฝ้าแต่ 73 แต่ 73 ล่างมันไม่มีแต้มศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ สายแต้มนะคะ หวยงวดก่อนนะคะ แต้มเป็นพระเอกเลยนะคะ แต้มเอาอยู่นะคะ แต้มเอาอยู่ทุกตัวทุกสูตรนะคะ แต้มสามตัวนี่จับตามองเลยนะคะ แต้มสามตัว อ่ะ แต้มล่างนะคะ 3 4 5 6 7 ให้แต้มเดิมนะคะ นี่นะคะ 3 4 5 6 7 นะคะ ทุกคน 8 9 เออ นับบ่ฮอด นับบ่ครบ นี่เด้อ 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ ทุกคนนะคะ แต้มค่ะ เราจะมีแต้มให้แบบนี้ตลอดนะคะ มีแต้มให้แบบนี้ตลอด เข้าหลุดแอดก็ทำให้ดูค่ะ สิเข้าสิหลุดแอดก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ แต้มสามตัวบน แต่แอดชอบแต้มสามตัวบนมากนะคะ จับตามองแต้ม 6 นะคะ จับตามองแต้ม 6 นะคะ อะไรที่บวกกันแล้วได้ 6 นะคะ น่าลุ้นค่ะ แต่ว่ามันก็เนาะ แล้วแต่คนมักค่ะ <laughs> เราก็ดูนี่แหละค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าแต้มสามตัวมันเดินตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งแถวหน้าสุดนะคะ ตำแหน่ง 6 นะคะ ทุกคนนะคะ ตำแหน่งมันเดินค่ะ สถิตินะคะ แต้มสามตัวบน แต้มสามตัวล่างนะคะ แต้มสองตัวบนนะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ เราก็ขึ้นหน้าใหม่กันนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ทำให้ดูอย่างนี้ตลอดนะคะ ทุกคน จะมีแต้มบน แต้มล่าง แต้มสองตัวบน แต้มสองตัวล่าง แต้มสามตัวบนนะคะ เอาแคปแล้วบ่ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ แต่แอดอาจจะเอาไว้ข้างนี้ให้ทุกคนได้ดูตลอดนะคะ นี่สังเกตตรงนี้เด้อค่ะ ทุกคนนะคะ เอาแคปเอา 94 เม็ดเดียวค่ะ ถืกก็ถืก บ่ถืกก็ต้องถืกละค่ะ งวดก่อนเข้า 25 ตรงๆ นะคะ แต้ม 7 นะคะ งวดก่อนนี้เข้าแต้ม 7 ค่ะ ถ้ามันตัวเล็กไปแคปแล้วไปขยายเอาเด้อจ้ะ แคปแล้วไปขยายเอา ไปกันต่อเลยนะคะ กับชุดบนนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดสองตัวบนนะคะ ชุดเต็มของเรานะคะ 10 บน 8 9 0 1 2 3 นะคะ หน่วยบน 4 5 6 7 8 9 นะคะ ทุกคนนะคะ แต้มบนนะคะ แต้มสองตัวบน 4 5 6 7 8 9 นะคะ เด่นบนนะคะ 4 5 6 7 นะคะ เด่นบนของเราเข้างวดเว้นงวดนะคะ ช่วงนี้เด่นบนของเรานะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ 4 5 6 7 นะคะ ไม่รู้งวดนี้จะมายังไงนะคะ 4 5 6 7 ค่ะทุกคน แคปเอาค่ะ 4 5 6 7 นะ งวดก่อนที่เข้าหลักร้อยนะคะ แต่แอดเน้นไปที่ 10 หน่วยนะคะ ช่วงนี้เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ตามภาษาค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ จับคู่นะคะ แอดอ่านแล้วบ่ อ๋อ อันนี้เป็น 96 นะคะ แอดเน้น 96 สูตรเดียวนี่แหละค่ะ สูตรไม่ให้แต่ใจมันรักนะคะ โอ้ แต่ว่าชุดสามตัว ชุดสามตัวเข้าแต้มหมดเลยนะคะ ทำไมโอกาสน่าลุ้นสูง น่าลุ้นสูงสูงนะคะ อันนี้ก็ตัวตัดตรงตัดแต้มนะคะ ทุกคน โอ้ย เวลาสิใส่นี่ทำไมมันบ่เห็นเด้ เวลาบ่ใส่ละหลายหลายที่รองแผ่นกระดาษสมุด เน้น 96 นี่ เม็ดเดียวค่ะ ถืกก็ถืกค่ะ เลขรัฐบาลไทย เลขรัฐบาลไทยมันมักชอบมาออกนะคะ มันชอบมาออกไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ มันชอบมาออกวันศุกร์นะคะ บ่ฮู้สิแม่นบ่ เอาลองเบิ่งค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ตามนี้เลยนะคะ ชุดบนนะคะ แคปเอาค่ะ แอดสิตัดถืกบ่นะคะ แต้มนะคะ แต้มบนนะคะ 4 5 6 7 8 9 0 นะคะ เด่นบน 4 5 6 7 นะคะ งวดก่อนนี่เข้าแต้ม 0 นะคะ งวดก่อนนี่แต้มเข้าทุกสูตรเลยนะคะ สามตัวบน สองตัวบน สองตัวล่างนะคะ แต้มเข้าหมดเลย แต้มเอาอยู่หมดนะคะ แอดเน้น 96 เนาะ ล่างแอดเน้น 94 ค่ะ เอาแคปเอาค่ะ สิมาตัวใดนะคะ เอาอันนี้ 37 นี่ 37 เข้าอยู่ด้วยนี่ 37 นะคะ ขนาดวะ ชุดบนค่ะ ชุดสองตัวบนนะคะ แคปค่ะ เราจะมีดับมีเด่นนะคะ ให้นะคะ รวมนะคะ ทุกคน ใครชอบชุดบนชุดล่างนะคะ จัดเลยนะคะ ตามคลิปนี้เลยนะคะ ชุดล่างไม่พลาดนะคะ ชุดล่างไม่พลาดค่ะ ทุกคนนะคะ ชุดสองตัวล่างนี้เข้าทุกงวดนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ สามตัวนะคะ เน้นไม่เคยได้แต่อยากเน้นนะคะ แต้มเข้าเยอะมากนะคะ จนแอดไม่รู้จะวงกลมยังไงนะคะ ทุกคนนะคะ มันเข้าหมดเลยนะคะ นี่มันเข้าแต้มหมดเลยนะคะ ทุกคน โอ้ มันก็หลายตัวเนาะ แอดก็ขี้คร้านวงกลมค่ะ แอดก็เอาแค่ตัวเน้นนะคะ 296 396 496 นะคะ พวกนี้คือเข้าแต้มหมดเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ 2 3 4 5 6 7 นะคะ แต้ม 6 7 8 9 0 1 2 ไม่รู้จะใช่ไหมนะคะ ในนี้นะคะ ผู้ใดเลือกถืกก็ถืกละค่ะ ไม่เคยจับได้เลยนะคะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงละค่ะ ทุกคนนะคะ แถวๆ นี่ละ <laughs> ออกอยู่แถวข้างแถวแอวข่อยนี่ละค่ะ เอ๊ะ 16 นี่ก็สวยเด้อค่ะ 16 16 ก็เข้าแต้มนะคะ นี่ 16 ก็เข้าแต้ม สามตัวหมดเลยนะคะ แอดขี้คร้านวงกลมค่ะ มันสิออกตัวเก่าอยู่ว่า 16 ค่ะ เอาแคปเอาค่ะทุกคน โอ้ย เอาแคปแล้วบ่ รอให้แคปก่อนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางนี่เนาะ ชุดสี่ตัวนะคะ ต่อไปเป็นชุดสี่ตัวนะคะ ของเรานะคะ ทุกคน หลักพันนะคะ 67 89 01 นะคะ หลักร้อย 23 45 67 นะคะ 10 บนนะคะ 89 01 23 นะคะ หน่วยบนนะคะ 45 67 89 นะคะ จับสี่ตัวนะคะ ตั้งแต่จับมาเคยถูกไหมแอด ครั้งเดียวค่ะ ปีนี้นะคะ เพิ่งจับได้ครั้งเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ 6284 นะคะ 73 95 8406 นะคะ 9517 0628 นะคะ 1739 นะคะ โอ้ย จะแม่นเอามาหล่อข่อยคัก 739 นี่ <laughs> 736 739 จะแม่นเอามาหล่ออีซอยคักค่ะ เอานี่นะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ทุกคนนะคะ เอามันคือเป็นสีไวๆ ค่ะมื้อนี้ อาจจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ทุกคนนะคะ เด่นล่างนะคะ ทุกคน เด่นล่าง 10 หน่วยนะคะ 2 3 4 5 นะคะ แอดลืมอีหยังอยู่บ่ มันคือไวแท้ 2 3 4 5 นะคะ เด่นหน่วย 10 ล่างนะคะ เด่น 10 บนนะคะ 4 5 6 7 8 9 นะคะ ทุกคน เอ้ย 4 5 6 7 นะคะ ทุกคนนะคะ เราให้เด่นสี่ตัวนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ เด่นบนแอดนะคะ 4 5 6 7 เด่นบนหลานนะคะ 7025 นะคะ มี 75 นะคะ เด่นล่างแอดนะคะ 23 นะคะ 45 นะคะ เด่นล่างหลานนะคะ 1496 ค่ะ ทุกคนนะคะ เอ๊ะ บ่แม่น 65 สิตามตูดข่อยบ่นอน ลองดูนะคะ ล่างชน 4 ค่ะ บนชน 75 นะคะ รวมเด่นนะคะ เรามีรวมเด่นรวมดับให้นะคะ ทุกคน มีทุกสูตรนะคะ เม็ดเดียวก็ โอ้ย เม็ดเดียวแอดคือกลายไปเป็นดับเลย เปิดพัดลมก่อน สิออกไปทอดหมูแล้วค่ะ อัดคลิปให้ FC เสร็จนี่ก็จะไปทอดหมูและหิวข้าวแล้วค่ะ หิวข้าวรอบบ่ายเนาะ ก่อนไปนอนนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ กับแนวทางดับนะคะ ดับมาแล้วนะคะ คู่ดับของเรานะคะ ดับเอาอยู่ดีนะคะ ทุกคน คู่ดับนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ 8998 นะคะ 8008 นะคะ 9009 นะคะ หกคู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ ทุกคน 012 นะคะ 0110 นะคะ 0220 นะคะ 1221 นะคะ ทุกคนนะคะ รวมดับปักหลักนะคะ ดับหน่วยนะคะ 25 ดับ 10 บนนะคะ 07 ดับหลักร้อย 57 นะคะ ทุกคน ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ดับชนเด่นให้เลือกเด่น พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูก่อนนะคะ ใครที่จะใช้ดับนะคะ ใครที่จะใช้ดับแอดแนะนำนะคะ ให้พินิจพิจารณาดูข้อมูลก่อนนะคะ ดับ 10 ล่างนะคะ FC นะคะ สูตรของ FC นะคะ เพิ่นแบ่งปันมา แอดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ 02 นะคะ สูตรใหม่สูตรเก่าเนาะ ดับ 10 ล่างแอดนะคะ 2 นะคะ เรามีสถิติให้ดูนะคะ พัดลมเป่าไมค์ไหมเนาะ สิออกไปข้างนอกแล้ว มาดูนะคะ สถิติของเรานะคะ สถิติดับของเรานะคะ อันนี้เป็นรวมดับนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นสถิติดับนะคะ สถิติดับหลักร้อยนะคะ สูตรเก่าให้ 5 นะคะ สูตรใหม่ให้ 7 นะคะ สูตรเก่าสูตรใหม่นะคะ สูตรเก่านี่แอดปล่อยสูตรให้ FC ได้รับชมรับฟังไปแล้วเนาะทุกคนนะคะ FC ก็ซอยเฮ็ดค่ะ ลางมื้อก็ได้ เอานี่สถิตินะคะ ดับหน่วยบนนะคะ 2 นะคะ ดับหน่วยบนสูตรเก่านะคะ ให้ 2 ดับสูตรใหม่ให้ 5 นะคะ ให้ 2 ให้ 5 นะคะ 2 คือติดดับหลายแท้เนาะ ดับ 10 ล่างนะคะ สูตรแอดแล้วก็สูตร FC นะคะ ดับ 10 ล่างสูตรแอดยังไม่หลุดนะคะ ก็ขอให้มันอย่าหลุดนะคะ ทุกคนนะคะ ให้ดับ 2 นะคะ สูตร FC ให้ดับ 4 นะคะ สำหรับสูตรเก่านะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์เบิ่งค่ะ ใครจะไปสูตรไหนอะไรยังไงนะคะ นี่คือดับของเรานะคะ เราใช้งานกันเป็นประจำนะคะ ทุกคนนะคะ มันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ มีเข้ามีหลุด เพราะว่าแอดทำหลายดับนะคะ มีดับแบบรวมดับรวมตรงรวมแต้มเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็ดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อย ดับ 10 บ่ค่ะ ดับ 10 บนของเรานะคะ ให้ทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าเลยนะคะ สูตรเก่าแอดสอนไปแล้วนะคะ สูตรเก่าค่ะทุกคนนะคะ สูตรเก่าค่ะทุกคนนะคะ เอา 0 บวก 0 นะคะ มันจะได้เอา 0 กับ 0 นี่บวก 0 นะคะ อันนี้ก็เอา 1 บวก 2 ก็จะได้ 3 นะคะ ได้ 3 ดับ 3 ตรงหลัก 10 นะคะ ใครจะทำเป็นดับอะไรก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ อันนี้ก็ให้ดับ 0 นะคะ 0 บวก 0 เป็น 0 นะคะ ขอให้หลัก 10 นะคะ ดับ 0 นะคะ เอาอยู่นะคะ ดับสูตรใหม่ให้ดับ 7 ค่ะ ดับสูตรใหม่ให้ดับ 7 นะคะ นี่คือสถิติของเรานะคะ ทุกคนตามต่อนะคะ ตามต่อค่ะ อันนี้ FC บอกแอดยกเลิกใช้ไปพักหนึ่งนะคะ สูตรนี้แอดยกเลิกใช้ไปพักหนึ่ง เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่มันหลุดนะคะ มีช่วงหนึ่งที่มันหลุดดีนะคะ แอดก็เลยยกเลิกใช้นะคะ FC ว่ามันยังโอเคอยู่แอดนะคะ แอดก็เลยกลับมาเก็บสถิติให้ FC นะคะ เดี๋ยวนะคะ วันไหนว่างๆนะคะ จะมาแบ่งปันสูตรดับนะคะ ที่ FC ขอมานะคะ หรือว่าทวนสูตรดับให้ FC กะ เดี๋ยวก็ทำให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ มื้อใดคึกพุ้นล่ะค่ะ มื้อใดได้สูตรใหม่มาพุ้นละ ข้อยสิก็ปล่อยสูตรเก่าให้ FC บัด <laughs> มื้อใดคิดสูตรใหม่โอเค แล้วก็ปล่อยสูตรเก่าให้ FC แบบนี้ล่ะค่ะทุกคน FC ว่าปล่อยไวๆ แหน่แอดว่าซั่น FC ก็จะได้แบบว่าไม่ต้องรอนะคะ ทุกคนเอาไปทำเลยนะคะ เอานี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยค่ะ แคปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ขอให้หมานนะคะ ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับแนวทางนะคะ ที่ทางช่องนำเสนอเด้อจ้ะทุกคนนะคะ ทางช่องนำเสนอ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เอา เดี๋ยวให้ดูรวมดับอีกรอบเนาะ บางท่านแคปไม่ทันนะคะ เอานี่เด้อค่ะ รวมดับของเรานะคะ หน้าสุดท้าย สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ